สวัสดีค่ะ วันนี้ Prop Helpers พาทุกคนมาดูโครงการ Haus Niched แจ้งวัฒนะ จากบริษัท Peace Plus Property จำกัดค่ะ เนื้อที่โครงการนะคะประมาณ เจ็ด ไร่ มีจำนวนยูนิตแค่ เก้าสิบสอง ยูนิตเท่านั้นเอง มีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ประกอบด้วยสระว่ายน้ำ จิม และสวนค่ะ รูปแบบบ้านมี สอง แบบนะคะ คือหน้ากว้าง สี่ เมตร เนื้อที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร และหน้ากว้าง ห้า เมตร เนื้อที่ใช้สอยประมาณ สองร้อย ตารางเมตรค่ะ ซึ่งยูนิตที่เราพามาดูและนำเสนอขายวันนี้นะคะ เป็นแบบหน้ากว้าง ห้า เมตร ที่ดินเริ่มต้นที่ ยี่สิบ ตารางวา เนื้อที่ใช้สอย สองร้อย ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ เข้ามาที่ชั้นหนึ่งจะเป็นห้องโถงนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถปรับเป็นออฟฟิศรับรองลูกค้าได้เลยค่ะ โดยที่ชั้นหนึ่งก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย ขึ้นมาที่ชั้นสองเราสามารถทำเป็นโซนพักอาศัยได้เลย เพราะว่ามีห้องนอนถึง สอง ห้องนะคะ และมีห้องน้ำอยู่ในทุกๆชั้นเลยค่ะ โถงบันไดเนี่ยเขาจะวางไว้ที่ตรงกลาง หรือถ้าเกิดว่าทำเป็นออฟฟิศสามารถปรับห้องนึงเป็นห้องทำงานห้องอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ และถ้าเราแบ่งให้ชั้นหนึ่งชั้นสองเป็นออฟฟิศนะคะ ตรงโถงบันไดสามารถทำประตูปิดกั้น ทำให้ชั้นสามและชั้นสามครึ่งเนี่ยเป็นโซนที่อยู่อาศัยได้อย่าง private มากเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยค่ะ ไฮไลท์ของโครงการนะคะ เป็นยูนิตแบบ Duplex ค่ะ เป็นสองชั้น ซึ่งเพดานเนี่ยสูงมากถึง หก เมตรเลยนะคะ ที่ชั้นสามก็จะมีห้องน้ำภายในตัวและบริเวณหน้าห้องน้ำเนี่ยเราสามารถกั้นห้องเป็น walk-in closet ได้ และที่ชั้นลอยค่ะ ก็สามารถที่จะปรับเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ยังได้ค่ะ ที่สำคัญที่ชั้นนี้มีระเบียงขนาดใหญ่นะคะ สามารถที่จะปรับเป็นโซนนั่งเล่นแบบ outdoor จะปลูกต้นไม้ หรือว่าตากผ้าตรงนี้ก็แห้งสนิทดีค่ะ บ้านหลังนี้มีการต่อเติมส่วนของหลังบ้านนะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยต่อเติมเป็นครัวเบาเอาไว้ หรือเราจะใช้เป็นส่วนของสต็อกเก็บของก็ได้ ที่ทำให้อาคารนี้เท่นะคะ ก็คือ facade แบบ Double Skin ค่ะ ซึ่งนอกจากจะช่วยปกป้องแสงแดดแล้ว ยังทำให้อาคารดูเท่แปลกแตกต่างจากทาวน์โฮมทั่วไปด้วย และ Double Volume Penthouse นะคะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเรายกเอาคอนโดมาไว้ในบ้านเลยล่ะค่ะ และในส่วนของ Living Facade นะคะ ออกแบบให้มันล้อกับ Double Skin Facade ค่ะ ทำให้เราสามารถปรับเป็นม่านั่ง นั่งทำงาน Outdoor หรือว่าจะตากผ้าก็ได้ และก็ยังมีไฟ แอล อี ดี ติดที่ราวบันไดช่วยให้ประหยัดพลังงาน แล้วก็ดูสวยงามด้วย ส่วนกลางเนี่ยนอกจากจะมีสระว่ายน้ำฟิตเนสแล้วนะคะ เขาก็ยังมี co-working space เป็นมุมนั่งเล่นให้คุณสามารถจะไปเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานได้อีกด้วยค่ะ และนี่คือ Haus Niched แจ้งวัฒนะ ท่านใดอยากฝากซื้อฝากขายในโครงการนี้ติดต่อเรามาได้เลยที่ ไลน์ at prop helpers ผู้ช่วยอสังหาคนใหม่ คู่ใจคุณ